วันนี้ทีมงานโซล่าเซลล์บูมบูมได้เดินทางมาที่ตำบลห้วยแล้งอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับ มาทำการติดตั้งปั๊มน้ำโซล่าเซลล์เป็น 2 ระบบของ Jodai คือ 2,200 วัตต์หรือว่า 3 แรงนะครับ ลูกค้าต้องการที่จะใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวครับนะครับ ที่บ่อบาดาลเจาะใหม่บ่อนี้ครับบ่อนี้นะครับขณะนี้อยู่ในระหว่างเตรียมงานอยู่นะครับ ครับเป็นไฟ single phase นะครับ ไฟ220 220นะครับมาเข้าที่ตู้ magnetic ตู้นี้นะครับ แล้วเราก็จะต่อทำการติดตั้ง กล่อง control ของ ปั๊ม Jodai AC/DC นะครับทางด้านนี้ด้านหลังของ ตู้ magnetic นี่นะครับ ตอนนี้เราบ่อบาดาลนี่เพิ่งเจาะใหม่เนาะเพิ่งเจาะ
ใช่ครับจาก
เจาะไว้ลึกเท่าไหร่นะฮะ
60 เมตรครับ
เจาะไว้ลึก60 เมตรแล้วก็ช่างเจาะแจ้งว่ามีน้ำกี่คิวนะ
10 คิวครับ
มีน้ำอยู่10 คิวเจาะลึก60 เมตรเนาะ
ครับผม
ตัวนี้สูบน้ำขึ้นมานี่เอาไปไหนครับ
ขึ้นไปเก็บไว้บ่อ PE ด้านบนเขาครับผม
ระยะความยาวตั้งแต่บ่อบาดาลขึ้นไปถึงยอดโน้นประมาณเท่าไหร่
220 เมตรครับ
ประมาณ220 เมตรนะครับความลาดชันก็อยู่น่าจะอยู่ประมาณสัก
ครับผม
เกือบ45เนาะ น่าจะได้30 กว่าถึง45โดยประมาณเนาะความลาดชัน
ได้ครับได้ครับ ครับ
200 เมตรเนาะ
ครับผม
นี้เราจะ ที่วางแผนไว้เราจะใช้ท่อกี่นิ้วต่อตั้งแต่ปากบ่อไปถึงขึ้นไปถึงปลายสุดนั่นเลย
ใช้2 นิ้วตลอดเส้นเลยฮะ
ใช้2 นิ้วเป็น PE ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ระยะยาวประมาณ200 เมตรเนาะ
ใช่ครับ
ครับ อันนี้วันนี้ตอนนี้เนี่ยปั๊มตัวนี้เราจะเป็นปั๊ม Jodai นะเป็นปั๊ม Jodai ยี่ห้อเป็นของ Jodai ขนาด 2,200 วัตต์หรือว่า3แรงนะครับ3แรงสเปคของเขาก็คือน้ำ13 คิว head อยู่ที่145 เมตรนะครับ ตัวนี้ ลูกค้าเลือกใช้ไฟฟ้าก่อน
ใช่ครับเลือกจากไฟฟ้า
โดยที่ยังไม่ได้ใช้แผงโซล่าเซลล์มีแผนงานว่าจะใช้โซล่าเซลล์ไหม
อนาคตคงจะต้องใช้โซล่าร่วมด้วย
อนาคตคงมีนะ
ครับผม
จริงๆแล้วการเริ่มต้นอย่างนี้เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่า สมมติว่าเราจะใช้ไฟฟ้าตลอดยาวๆเลยก็ได้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเลือกใช้ปั๊ม AC/DC ของ Jodai เป็นพวก brushless เนี่ย พวกนี้ข้อดีมีอยู่2ข้อที่ต่างจากปั๊ม AC ทั่วไปข้อที่1ก็คือว่าการกินไฟ AC เนี่ยกินน้อยกว่าข้อดีข้อที่2ก็คือว่า ตัวปั๊มเนี่ยถ้าเกิดว่าน้ำแห้งเนี่ยถ้าเป็นปั๊ม AC ปกติแล้วเนี่ยระบบมันจะไม่มีเตือนไม่มีตัดคือแห้งก็คือมอเตอร์ก็ยัง run อยู่
อืม
นะ run ตลอดนั่นหมายความโอกาสที่มันจะไหม้ก็มีสูงทีเดียว
ครับ
แต่ถ้าเป็นปั๊ม DC AC DC เนี่ยปั๊ม brushless เนี่ยพอน้ำแห้งปุ๊บ ระบบที่กล่อง control มันจะเตือนเลยมันจะตั
อืมครับผม
ดการ หยุดการจ่ายกระแสไฟคือปั๊มไม่ทำงานแหละ
ครับ
แล้วถ้าเกิดน้ำมาปุ๊บเนี่ยมันก็ใช้เวลาประมาณ5
อืม
นาที delay ไป5 นาทีมันกลับมาทำงานเหมือนเดิม
อืม
อันนั้นคือข้อดี2ข้อเนาะ
ครับ
และอนาคตในระยะยาวเนี่ยเราถ้าเราพร้อมเนี่ยเราก็สามารถที่จะมา ใส่แผงโซล่าเซลล์ได้แผงโซล่าเซลล์ในอนาคตที่หลังก็ได้หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ ขณะนี้เราเตรียมการพร้อมแล้วนะครับ เตรียมการติดกล่อง control เรียบร้อยแล้วนะฮะ โดยต่อไฟฟ้าเข้าไปแล้วนะเป็นไฟ 220 เป็น single phase นะครับไปที่กล่อง control แล้วนะฮะแล้วก็มีการทดสอบปั๊ม ว่าปั๊มทำงานปกติแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนที่จะนำปั๊มเนี่ยลงในบ่อบาดาล โดยใช้ท่อ 2 นิ้วนะครับ ท่อ 2 นิ้ว 13 ท่อน ก็คือหย่อนไปที่ระยะ52 เมตรเนาะ52 เมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มหย่อนกันเลยนะครับ โดยใช้สายที่ยึดโยงในการหย่อนปั๊มเนี่ย เราใช้สายปีเนียมเบอร์ 16 นะครับ เบอร์ 16 แล้วก็ ท่อ 2 นิ้วทั้งหมด 13 ท่อนเนี่ยเราใช้ข้อต่อเกลียวนะข้อต่อเกลียวนะครับ
ไม่ใช่นะ
แล้วก็ยิงสกรูเป็นสกรูสแตนเลสนะซึ่งในระยะยาวก็ไม่เป็นขี้สนิมแหละนะครับ เราพร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วจะลงแล้วเนาะ โอเคครับลงได้เลยครับ ตัวนี้เป็น 2,200 วัตต์หรือว่า 3 แรงนะครับ ลงไปแล้วนะครับ ลงไปแล้วนะครับ ครับ
หมุน หาหมุนหา
ถึงน้ำเราบอกด้วยนะถึงน้ำเราบอกด้วย
รีบออนนะ
ท่อ PVC ที่ใช้ก็เป็นท่อความหนา 8.5 นะครับ 8.5 เป็นท่อของน้ำไทยนะครับ เกลียวที่ใช้เกลียว 2 นิ้วที่ต่อนี่นะครับ ตัวเมียตัวผู้ก็ทาด้วยจาระบีลดแรงเสียดทานนะครับ โดยไม่ต้องใช้กุญแจฮะทาจาระบีแล้วก็ขันให้แน่นโดยใช้มือเนี่ยแหละครับ ขนาดใช้มือขันแบบนี้โดยไม่ใช้กุญแจเนี่ยเวลาถอดนี่ถอดแทบไม่ออกเลยนะครับถอดแทบไม่ออก ถ้าไม่ทาจาระบีต้องใช้คำว่าออกยากมาก แต่ถ้าทาจาระบีไว้เนี่ยก็จะออกได้โดยที่เกลียวไม่เสียหาย ครับเราจะทำการทดสอบปั๊มนะครับ ปั๊มตัวนี้บ่อเจาะไว้ลึก 60 เมตรนะฮะน้ำมีอยู่ประมาณ 10 คิวจากการแจ้งของช่างเจาะถูกไหมฮะแล้วเราใส่ท่อ 2 นิ้วลงไปทั้งหมด 13 ท่อนคือ 52 เมตรนะครับ 52 เมตร ปั๊มตัวนี้เป็นปั๊ม Jodai AC/DC 2,200 วัตต์ สเปคของเขาก็คือน้ำ 13 คิว head สูงสุดคือ 145 เมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปิดใช้ทดลองใช้นะครับเริ่มต้นก็คือ สวิตช์ตัวนี้ที่ใกล้กล่อง control ฮะเราอยู่ตำแหน่งเป็นศูนย์อยู่ตรงกลางนะครับ คือปกติแล้วนะถ้าบิดมาด้านซ้ายนั่นคือโซล่าเซลล์ถ้าบิดมาทางด้านขวาก็คือไฟฟ้าเป็นไฟ AC นะครับทีนี้เราเริ่มต้นในการเปิดไว้ตรงกลางก่อนนะครับไว้ตรงกลางก่อน ตอนนี้ที่หน้าจอยังไม่มีไฟเข้านะครับ แล้วเราก็มาเปิดที่เบรกเกอร์ตัวนี้นะฮะตัวนี้ตัวขวาสุดนี่คือไฟ AC นะครับ ส่วนตัวกลางนี้ก็คือไฟ DC ส่วนตัวสีส้มตัวซ้ายก็คือ surge ป้องกันช่วยบรรเทาอาการไฟกระชากหรือฟ้าผ่านะครับนี่ ที่เราจะเปิดใช้งานปุ๊บเนี่ย เมื่อไฟกระแสไฟเข้ามาที่กล่อง control แล้วเนี่ยเราก็เปิดที่นี่ฮะเปิด AC เบรกเกอร์ AC ดันขึ้นไปนะครับดันขึ้นไป นะฮะแล้วต่อไปเราก็ switching ตัวสีแดงนี่บิดมาทางด้านขวานะครับ ด้านขวา นะครับแล้วเราจะดูที่จอนะฮะ ครับตอนนี้วนมาแล้วครับมาอยู่ที่230 234นะครับ234นะครับ ตอนนี้เป็นไฟ single phase นะครับไฟ220นะครับ น้ำไหลแล้วนะครับน้ำไหลแล้วน้ำไหลแล้วนะครับ น้ำไหลเต็มท่อเลยท่อ2นิ้วนะครับนะฮะ ครับ โดยปกติแล้วเนี่ย ไฟ220มันก็คือ240ประมาณเนี่ยครับประมาณนี้ใช้งานได้อยู่นะครับถ้าเกิดกรณีเกิด มีปัญหาน้ำไม่ไหลพอน้ำไม่ไหลถ้าน้ำไม่ไหลที่ปลายท่อปั๊บเนี่ย เราก็ต้องมาดูที่กล่อง control มาดูที่กล่อง control ว่าขึ้นมันจะขึ้นโค้ด จะ E 3 E 6 E 9 E 7 แล้ว E อะไรแล้วแต่มันจะมีขึ้นบอกตรงนั้นเราก็เอาข้อมูลตัวนี้มาวิเคราะห์นะครับว่ามันเกิด error เรื่องอะไรกันแน่นะครับ ก็ต้องรบกวนลูกค้าโทรติดต่อไปที่เรานะครับติดต่อไปที่เรานะครับนี่ถ้าเราต้องการจะยุติการใช้งาน ยุติการใช้งานนะครับเราก็ต้องมา ปิดที่ตัวนี้นะครับปิดที่ตัวนี้บิดมาตรงกลางบิดไปตรงกลางนะครับบิดตรงกลางปั๊บนะฮะแล้วก็ถ้าน้ำก็หยุดแล้วนะน้ำก็หยุดแล้วนะครับน้ำหยุดแล้วนะแล้วก็มาเอาเบเกอร์AC ตัวนี้ลงนะครับตัวนี้ลงนะฮะตอนนี้ก็จบกระบวนความนะถ้าเราจะใช้ก็เปิดเหมือนเดิมนะครับก็ประมาณนี้ครับครับสวัสดีครับ